ครับกราบธรรมสวัสดีครับ กราบธรรมสวัสดีธรรมสวัสดีลูก
สวัสดีค่ะ
ครับอันนี้ ลุงพิมพ์ตอกเส้นจิตอาสานะครับปกติก็ตอกถวายเป็นพุทธบูชา ตอกอุทิศถวาย เป็นพระราชกุศลแด่พ่อหลวงนะครับ วันนี้ก็มาอบรมที่สวนนงนุชนะครับโครงการ แพทย์อาสา ของมูลนิธิ เยาวชนร่วมเกล้าใน พระบรมราชูปถัมภ์ของสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชนะครับวันนี้ก็เพิ่งปิดการอบรมนะครับรับ ประกาศเกียรติคุณมา ก็ประเดิมเคสแรกเลยเพราะมารับเคสไว้เมื่อเดือนที่แล้วนะครับมาไม่เจอน้องมาครั้งแรกไม่เจอน้องไม่เจอคุณยาย ก็ถือวันนี้ถือว่าบุญนำพาธรรมจัดสรรเพราะว่าวันนี้ครบรอบวันเกิด น้อง
11 ขวบน้องเจนค่ะ
11 ขวบพอดีนะครับ
น้องเจนน่าค่ะ
ถือว่าวันนี้ลุงพิมพ์ก็รับเป็นเคสพิเศษนะครับก็ถือเป็นโอกาสอันดีซึ่งเรามารับเคสแล้วก็เดี๋ยววันหลังลุงก็จะมาทำให้อีก นะครับ เดือนละครั้ง
ค่ะ
10 ครั้งนะครับคือถามว่าน้องจะได้รับอะไรอันนี้ตอกเส้นนะฮะด้วยตอกเส้นประยุกต์ก็จะเป็นเครื่อง นะครับอุปกรณ์ซึ่งเราได้ประยุกต์ใช้มานะครับเป็นเรื่องจิ๊กซอว์ประยุกต์ใช้มานะครับซึ่งเราก็ถือว่าไปทางยุโรปอินเดียนะครับอธิษฐานจิตไว้ถวายเป็นพุทธบูชาเผยแผ่แดนพุทธภูมิอินเดียเนปาลนะครับ
ค่ะ
ก็ สุดท้ายนี้เดี๋ยวก็ ขั้นตอนก็คือน้องนะฮะจะลงน้ำมันแต่คราวหน้าจะเอาไดร์เป่าผมเป่านะหัตถการให้มันซึมลงไป
ค่ะ ค่ะ
นะครับน้องเขาก็จะโฟขึ้น คือถ้า พอเส้นเอ็นกล้ามเนื้อหัตถการนะฮะ กระดูกสันหลังที่มันรั้งตึงที่มันติดร่วงก็จะสังเกต นะครับระบบหลอดเลือด นะครับระบบหลอดเลือดเลือดดำเส้นเลือดแดง นะครับระบบไตความดันความสมองนะฮะน้องก็สะสมไป ตอนนี้ลุงเจเป็นพ่อผมเป็นสาว พอเราสัมภาษณ์แล้วเนี่ยคลื่นหัวใจคลื่นสมองมันจะพัฒนาการดีขึ้นควบคู่กับโรงพยาบาล อันนี้เป็นทางเลือกแต่คุณแม่ก็ไป ทางโรงพยาบาลเหมือนเดิมนะครับก็เดี๋ยวจะแนะนำนะครับแพทย์อาสาของเราจิตอาสานะครับอันนี้พี่หนูยักษ์นะครับการท่าเรือประเทศไทยครับอันนี้นำรถตู้มาช่วยอันนี้ช่วยตลอดเลยขนของ นะครับอันนี้น้องเอื้องนวดสีไฟรุ่น4นะครับตอนนี้อยู่มหาลัย สาขาอะไรลูกอ่ะ
สาขาวิทยาศาสตร์การกีฬา
นานตรงเมนเลยนะครับและนี่ลุงพิมพ์นะครับลุงพิมพ์จิตอาสาตอกเส้นพนักงานการท่าเรือประเทศไทยนะครับตำแหน่งผู้ช่วยหัวหน้าแผนกอันนี้น้องไม้ ร้านจักรยานอะไรลูกแสงเจริญนะครับลูกสาวเจ๊แหม่มคณะสัตยาใหญ่นะครับใครขาดเหลืออะไรนะครับกู้นะครับไม่มีดอกนะครับท่านต่อไปก็พี่ต่าย
ค่ะมนัสนันท์เอี่ยมสำอาง
อันนี้พี่ต่าย
เป็นนักศึกษาแพทย์อโรคยาศาสตร์ศีรษะอโศก บวรศีรษะอโศกจังหวัดศรีสะเกษค่ะ
จิตอาสาคณะสัตยาอินเดียมานี่อินเดียมานี่ ท่านต่อไปนะครับสองท่านนี้อ้าวนี่คณะสัตยาตามมาจากอินเดียนะครับ
สวัสดีค่ะ
ไปเจอกันลุงพิมพ์แล้วก็น้องปิกนิกที่อินเดีย อยู่ที่ไหนลูก
อยู่ศาลายาค่ะ
ศูนย์ปฏิบัติธรรม
ศูนย์ปฏิบัติธรรมศาลาปฏิบัติธรรมสำเร็จบุญนะคะ
บุกบุญนี้ก็เป็นหนึ่งในศูนย์การเรียนรู้ลุงพิมพ์นะฮะศูนย์การเรียนรู้ปราชญ์ชาวบ้านสาขาตอกเส้นประยุกต์และการปรับโครงสร้างร่างกายนะครับอันนี้แม่อ้อยค่ะแม่อ้อย
อยู่ราชบุรีค่ะ
สถานปฏิบัติธรรมอันนี้ก็ศูนย์การเรียนรู้
ศูนย์ปฏิบัติธรรมเขาน้อยห้วยจิกเกาะ อยู่อำเภอบ้านคา
ค่ะเจ้าค่ะอันนี้คณะสัตยาตามมาจากอินเดียนะครับเป็นคนไข้ตอนนี้เป็นหมอนะครับอันนี้คุณหมอไก่นะครับ คุณหมอไก่พอทอนะครับสาขานวดของ เคยเป็นอาจารย์อยู่ที่วัดโพนะครับเอาคุณหมอไก่ลองขอเสียงนิดนึงรายงานตัวนิดนึงสิลูก
ชื่อไก่ค่ะหรือสอนพันธุภวรัตน์นะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อหมอเกตค่ะเป็นจิตอาสาค่ะ
อันนี้หมอเกตค่ะเปิดร้านอยู่ที่ไหนครับเปิดร้านอยู่ที่ไหน
เปิดร้านอยู่สุขุมวิท22ค่ะ
เจ้าค่ะลูกน้อง10 กว่าคนนะช่วงนี้ภาวะเศรษฐกิจนะลูกนะโควิด กลับมาสวัสดีอันนี้น้องนุ้ย
สวัสดีค่ะ ชื่อมุ้ยนะคะ เป็นลูกศิษย์ของอาจารย์ปิงค่ะ แล้วก็เป็นลูกศิษย์ของพระมหาศรีไผ่ตอกเส้นนี้ด้วยค่ะ
แล้วก็เป็นลูกศิษย์ของท่านมหาบุญ
แล้วลูกศิษย์ของท่านมหาบุญด้วยค่ะ
อันนี้800นะครับ800ชั่วโมงนะครับเอาท่านต่อไป ไม้รายงานตัวที่ลูกขออีกทีหนึ่ง ขออีกทีหนึ่งว่า
สวัสดีครับ ชื่อน้องไม้อายุ 25 ปี อาชีพค้าขาย
จบพระมหาธีไพรุ่นไหนลูก
รุ่น
รุ่นไหว้คร
ไหว้ครูแล้วก็รุ่นหก
ู รุ่นครูหกรุ่นครูหกนะครับอันนี้ก็คณะสัตยานะครับลำดับต่อไปนะครับอ้าวคุณแม่มานิดนึง
ครู
อ๋อว่าไง
ขออาการน้องเขาหน่อยครับว่า
อ๋อ
กำเนิดมายังไง
น้องนะคะเขาเป็นมาตั้งแต่กำเนิดนะคะ ตอนท้องก็ปกตินะคะแต่พอคลอดออกมาก็คุณหมอก็บอกว่าอาจจะเป็นเกี่ยวกับโครโมโซมของพ่อกับแม่ไม่เข้ากัน ก็ไม่มีเหตุผลอื่นนะคะแล้วก็เลี้ยงเข้ามาจนปัจจุบันเนี้ยค่ะ
คุณยายเป็นคนเลี้ยง
คุณยายเป็นคนเลี้ยงค่ะ
คุณพ่อกลับประเทศไปตั้งแต่2 ขวบ
ใช่ค่ะคุณพ่อก็ได้ทิ้งไปตั้งแต่2 ขวบค่ะแล้วก็เลี้ยงกันไปอย่างเงี้ยค่ะตามมีตามเกิดแล้วก็
คุณพ่อนี่เป็นแพทย์ปัจจุบันเลยใช่ไหม
ค่ะเป็นแพทย์
เป็นแพทย์
สูตินารีค่ะ
อ๋อเป็นแพทย์สูนะครับ
ค่ะค่ะ
เป็นแพทย์สู
ก็ทีแรกก็คิดว่าเออลูกเป็นอย่างนี้ก็คงจะไม่มีปัญหาเพราะว่าพ่อเป็นหมอก็คงจะรักษากันไปแต่เผอิญพ่อมาทิ้งไปก็เลย
ครับครับ
ได้อยู่แต่บ้าน
คือถ้าพ่อเป็นหมอคุณภาพชีวิตน้องจะดีขึ้นว่างั้นเถอะ
ใช่ก็คิดว่าไม่คงไม่เป็นอะไรมากมายแต่
นะครับ ก็คือ ดูแลกันตามอาการไป
ค่ะแต่พอดีมาเจอแบบนี้ก็เลยต้อง
ค่ะ
ค่ะเลี้ยงกันไป
อันนี้เบื้องต้นคือน้องเดินเขย่งเส้นข้างนะเส้นข้างจะตึงตึกมาหมดเนี่ย
ตามมีตามเกิด ค่ะ ค่ะ
เส้นข้างจะตึงนะคะและเดี๋ยวตอนนี้
ไป เวลาไปโรงเรียนโรงเรียนเขาก็จะมีนวดให้แต่ทีนี้ก็ต้องย้ายโรงเรียนบ่อยๆเพราะว่าโรงเรียนแต่ละโรงเรียนมันไม่
ค่ะ
เหมาะกับเขาก็เลย ไม่ค่อยปฏิดประต่อกันเรื่องนวดเรื่องนี้เท่าไหร่ค่ะ
ได้ครับคุณแม่อันนี้คุณแม่วางใจนะเพราะว่าปกติเนี่ยผมรับเรื้อรังแล้วก็หนักๆที่ว่าเป็นทางเลือกให้เลือกผ่าตัดไม่ว่าจะกระดูกคอกระดูกอกกระดูกหลังเข่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอย่างน้อย